มาดูในเรื่องของ การศึกษากันบ้างค่ะคุณผู้ฟังคะซึ่งล่าสุดนี้นะคะซึ่งต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยปิดเทอมแล้วก็ใกล้จะเปิดเทอมแล้วด้วยนะคะก็ต้องนำเรื่องนี้เนี่ยมาพูดคุยกันกับคุณผู้ฟังเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญเลยทีเดียวนะคะซึ่ง ล่าสุดนี้นะคะในเรื่องของ ด้านการศึกษานะคะคุณผู้ฟังทางโฆษกรัฐบาลก็ได้เผยนะคะว่าสพฐเนี่ยทำโครงการสนับสนุนเงินอุดหนุนรายหัวนะคะตั้งแต่อนุบาลประถมมัธยมถึงปวชพร้อมกับสนับสนุนอุปกรณ์การเรียนมุ่งลดความเหลื่อมล้ำลดภาระผู้ปกครองด้วยเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยใกล้เข้าสู่ช่วงเปิดเทอมแล้วนะคะนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้เปิดเผยนะคะว่าสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการดำเนินโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะตั้งแต่ระดับอนุบาลประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นมัธยมศึกษาตอนปลายแล้วก็ประกาศนียบัตรวิชาชีพเพื่อที่จะลดภาระให้กับนักเรียนและผู้ปกครองค่ะซึ่งเป็นไปตามนโยบายของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีที่ให้ความสำคัญกับการสนับสนุนการศึกษาเพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะรัฐบาลจะปรับเพิ่มอัตราเงินอุดหนุนรายหัวค่ะเนื่องจาก ต่อเนื่องจากปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายการค่าจัดการเรียนการสอนแล้วก็ค่ากิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพิ่มขึ้นประมาณร้อยละแปดขณะที่ค่าอุปกรณ์การเรียนค่าเครื่องแบบนักเรียนแล้วก็ค่าหนังสือเรียนใช้อัตราคงเดิมตามปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทางนี้นะคะก็ยังมีเงินอุดหนุนรายหัวเพิ่มเติมสำหรับโรงเรียนขนาดเล็กค่าปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจนค่าอาหารกลางวันนักเรียนและก็อื่นๆโดยเงินอุดหนุนรายหัวนะคะในส่วนของการจัดการเรียนการสอนการจัดสรรให้นักเรียนทุกคนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษาจนจบการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะซึ่งก็จะมีอัตราจำแนกจำแนกตามระดับนะคะไม่ว่าจะเป็น ก่อนอื่นเลยเนี่ยระดับก่อนประถมศึกษานะคะหรืออนุบาลค่ะจะเริ่มนะคะจากเดิมเงินอุดหนุนอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ บาทปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เพิ่มเป็น หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบหก บาทค่ะต่อมาค่ะระดับประถมศึกษาค่ะระดับประถมศึกษาจากเดิมเงินอุดหนุนอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด บาทปีงบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เพิ่มเป็น สองพันห้าสิบสอง บาทค่ะในระดับมัธยมศึกษาตอนต้นค่ะจากเดิมเงินอุดหนุน สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบ บาทปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มเป็น สามพัน เจ็ดร้อยแปดสิบ บาทค่ะ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากเดิมเงินอุดหนุนอยู่ที่ สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก บาท ปีงบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เพิ่มเป็น สี่พันหนึ่งร้อยสี่ บาท และสุดท้ายในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หนึ่งถึงสาม นะคะ ที่จัดโดยสถานประกอบการ จากเดิมค่ะ เงิน เอ่อ อุดหนุนเดิมเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ บาท ปีงบ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทค่ะ ซึ่งท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษา ซึ่งถือว่าเป็นรากฐานสำคัญนะคะของเยาวชนไทย ซึ่งก็ถือว่าเป็นอนาคตของชาติ ต้องการเพิ่มโอกาสทางการเรียนรู้ให้กับพี่น้องประชาชน เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำให้นักเรียนในระบอบการศึกษาไทยเนี่ยมีคุณภาพตามมาตรฐาน ส่งเสริมการเรียนรู้ สร้างความสามารถอย่างเต็มศักยภาพ เพื่อประโยชน์แก่ตนเอง ครอบครัวสังคมและประเทศชาติ พร้อมกับเชื่อมั่นนะคะว่าเงินอุดหนุนดังกล่าวนี้จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางช่วยลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง รวมทั้งเพิ่มศักยภาพการดำเนินการให้กับสถานศึกษาทั่วประเทศด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะสำหรับ น้องๆนักเรียนนักศึกษาแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะคะ ก็จะช่วยลดภาระในเรื่องของการเรียนการศึกษาได้อีกหนึ่งช่องทางนะคะ ในการลดภาระค่าใช้จ่ายต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนบ้านเรานั่นเองค่ะ